Toyota Camry ครับ ตัวนี้ท็อปสุดตารางนะฮะ เอามาให้พี่ได้รับชมแล้วครับ ตัวท็อปท็อปเลยมีเรดาร์มี Toyota Safety Sense โครงสร้าง TNGA ครับ ช่วงล่างปีกนกอิสระ วันนี้เอามาให้พี่ได้รับชมนะฮะ ตัวท็อปแบบนี้นะฮะ นานๆจะเข้ามาทีนะ ได้เป็นสีดำไมล์น้อยปี 2020 ใครมองหาอยู่วันนี้ผมพาพี่รับชมเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเอง ตรวจเช็ครถให้ 274 รายการนะฮะ แล้วมีตรวจเช็คกับศูนย์บริการไทยพัฒน์ครับ ช่วงล่างทั้งหมดเช็คให้ฟรีนะฮะ แล้วมีในเรื่องของการรับประกันเครื่องเกียร์ครบมากนะครับ บอกเลยสวยจริงนะฮะ ตัวท็อปๆเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ดูคลิปนี้นะฮะ เชื่อได้ว่าสามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันที ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.39%เท่านั้น สูงสุดอยู่ที่ 3.89 สนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรยนต์รถมือ2ฮะวันนี้นำตัวท็อปครับ Camry 2.5 Hybrid Premium มานำเสนอครับ คันนี้เป็นตัวปี 2020 สวยพร้อมใช้ มีเรดาร์มาให้ Toyota Safety Sense มีให้ครบครับ Adaptive Cruise Control ก็นี้คันนี้ก็มีมาให้ คันนี้เป็นโครงสร้าง TNGA ครับ ช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระนะฮะ ใครที่มองหาอยู่โฉมนี้นำเข้ามาแล้วตัวท็อปสุดครับ มีในเรื่องของจอทัชสกรีนที่อยู่ตรงที่พักแขนด้านหลังให้แล้วด้วย เป็นรถ D segment รถสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้อีกหนึ่งคัน เอามาเสนอให้พี่ดูนะฮะ บอกเลยว่าวันนี้ผมจะพาพี่รับชมทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารภายนอกภายในความสะอาดสะอ้านหาความเดิมของคันนี้โครงสร้างนะฮะว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ คันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนครับ นี่คือรถที่ชงเสร็จเรียบร้อย ภายในได้เป็นทรงสีดำมาแล้วครับ ได้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ premium luxury แบบนี้ สนใจดูคันนี้เข้ามารับชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะสาขาเปิดใหม่ครับสุวินทวงศ์46 นะฮะรถเยอะมากๆครับ มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คัน และคันนี้ตอบโจทย์สุดๆครับ D segment ที่น่าใช้ วันนี้ผมเลือกคันนี้มาให้พี่ๆได้รับชมกัน เพราะว่าหนึ่งเลยครับเป็นตัวท็อปและได้รถปีใหม่ปี 2020 นะฮะ 2.5 Hybrid Premium นะครับภายในได้เป็นเบาะสีดำนะฮะมีซันรูฟให้ มีเรดาร์ให้ รวมถึงมี Toyota Safety Sense Adaptive Cruise Control ความปลอดภัยขั้นสูงของทาง Toyota คันนี้มีให้ครบมาแล้วนะฮะ สนใจนะครับ ติดต่อหาผมได้นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ผมปานเพชรยนต์ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปี ผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับก็คือ Camry 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปสุดได้รถปี 2020 ซื้อรถกับผม ผมมีตรวจเช็คช่วงล่างกับศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์นะ เห็นไหมไทยพัฒน์จะอยู่ตรงนี้นะ นี่เป็นไทยพัฒน์ของบริษัทเพชรยนต์เองนะครับ เวลาซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์ซื้อรถกับผม ผมจะให้ทางช่างไทยพัฒน์เนี่ยเป็นคนนะครับ ตรวจเช็คช่วงล่างรวมถึงยางให้นะครับ ออกรถไปบอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆครับ มีในเรื่องของการรับประกันให้ครับ รับประกันหลังการขายให้ดูแลดีดั่งญาติมิตรครับนะฮะผมเนี่ยเป็นคนที่ดูแลดีมากๆ ไม่เคยโดนร้องเรียนเลยนะครับ พี่ท่านใดที่อยากได้รถไว้ใช้งานสักคันนะฮะติดต่อหาผมได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สภาพสวยๆแบบนี้ ผมมีการตรวจรถให้ 274 รายการ ประกันเครื่องเกียร์เดี๋ยวผมแถมให้ สนใจทักหาผมเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ มาดูรายละเอียดของเจ้าตัวนี้กันนะฮะ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ 2.5 Hybrid Premium ปี 2020 เลขไมล์ 118,000 กิโล เลขไมล์ถือว่ายังน้อยอยู่นะฮะ และที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อน 14,800 บาท พี่ได้คันนี้ไปใช้งานราคาขายคันนี้อยู่ที่ 919,000 บาท ซึ่งปกติแล้วเขาขาย 959,000 แต่เพชรยนต์ขายแค่ 919,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน 14,800 บาท ถ้าใครมีดาวน์ครับ ลดไปเลยแสนละ 2,000 บาท สนใจเข้ามาดูตัวรถได้นะครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่าน เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ สภาพเดิมทั้งคัน ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนครับ มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ เรดาร์มีให้ครบนะฮะ ทะเบียน 1361 ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้ว จุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับ แนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้า โป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อ เหลี่ยมสันโคมตัวรถนะฮะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กนะครับ ยางคันนี้ได้ยางปี 25 มาแล้วนะฮะ สวยมาก ยางปีใหม่มากนะ ยางปี 25 เปลี่ยนให้แล้ว เป็นยาง Bridgestone มาแล้วด้วยนะครับ ล้อแม็กสวยเลยนะครับ ไม่มีรอยปีนฟุตบาท จุด แล้วก็ในเรื่องของโลโก้ไฮบริดคันนี้ก็มีมาให้กระจกมองข้าง ปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่สำคัญตัวนี้มันเป็น Camry เนาะ มันต้องมีในเรื่องของ Blind Spot Monitor ครับ ความปลอดภัยขั้นสูง แจ้งเตือนมุมอับ คันนี้ก็มีมาให้ บนหลังคาครับ ซันรูฟมีมาให้ครบนะฮะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ กระจกแท้เดิมโรงงานครับ ต้องมีโลโก้คำว่า Toyota ชัดเจนแบบนี้ มือเปิดประตูเป็น keyless แล้วก็เป็นโครเมียมรอบคันประตูเดิมทั้งคันนะ ไม่ได้เปลี่ยนมาล้อแม็กด้านหลังเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะ ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะมีในเรื่องของร่องรอยนิดนึง เดี๋ยวเก็บงานให้นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ครับ ไม่อ้าออกแต่ยางในปีใหม่มากนะ ยางในปียางปี 25 นะครับ ไฟท้าย Full LED แบบ Light Guiding ครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำคาดเอวด้วยคำว่า Camry ครับ จนถึงไฟท้ายฝั่งนี้เลย และฝั่งนี้ก็ไม่แตกเช่นเดียวกันนะฮะ ไม่มีแตกไม่มีร้าว โลโก้ไฮบริดชัดเจนครับ เซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มาถึง 4 จุดด้วยกัน แล้วก็ไฟทับทิม 2 จุดในด้านหลัง จุดเชื่อมต่อนะฮะแนบชิดไม่อ้า โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ประตูนะครับบอกเลยว่าเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ เดิมทั้งคันนะครับ สภาพสวยมากล้อแม็กฝั่งนี้มีรอยปีนฟุตบาทมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ จะมีเก็บงานล้อแน่นอนนะฮะสำหรับตัวนี้ เก็บงานล้อนะครับ ที่เหลือเนี่ยสวยเลยนะครับ ภายในได้เป็นสีดำทรงสปอร์ตนะฮะราคาดีนะครับ ชงเสร็จนะ เหลือเก็บงานล้อนิดนึงนะครับ ตัวนี้ราคา 919,000 บาทครับ ตัว Toyota Camry 2.5 Hybrid ตัวพรีเมียมตัวท็อปสุด มีในเรื่องของ Adaptive Cruise Control โครงสร้าง TNGA ความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense มีให้ครบนะครับ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนแบบนี้สภาพเดิมทั้งคัน ที่ท่านใดอยากได้รถสภาพสวยๆไปใช้งาน ติดต่อหาผมได้นะครับ จองจัดจบภายใน 1 วันนะฮะ ได้รถคุ้มๆไปใช้ ได้รถดีๆไปใช้ ติดต่อหาปานได้เลยนะ มาดูภายในนิดนึงฮะ เปิดเข้ามาที่ภายในครับ ภายในจะออกแบบเป็นโทนสีดำแบบนี้นะฮะ มีปุ่มปรับรถกระจกที่เป็น one touch 4บาน เป็นออโต้4บานเลย central lock ปุ่มล็อกกระจก ปุ่มพับกระจกไฟฟ้า ปรับองศากระจก memory seat มีมาให้เบาะคู่หน้าไฟฟ้าให้ครบครับ แล้วก็เบาะหนังเต่งๆตึงๆ ไม่ยับนะ สภาพเดิมเลยนะครับ มี push start ให้แล้วนะฮะ มีเปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝาท้ายนะครับ ระบบการลื่นไถลครับ ไฟออโต้นะฮะ สูงต่ำนะครับ นี่เปิดฝากระโปรงหน้า แป้นเบรกนะฮะ ยังไม่ช้ำนะครับ สวยเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะฮะ จะได้เป็นแบบ bucket seat ผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายครับ นุ่มๆเลยนะฮะพี่ท่านใดที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ รีบติดต่อหาผมได้นะครับอ่ะเป็น push start ให้นะครับ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทชัดเจนเลยนะ รถสวยพร้อมใช้จริง ๆ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน คันนี้อุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกติเลขไมล์118,000แล้วก็ 130 กิโลเท่านั้นนะฮะ ฟังก์ชันต่างๆ ให้ครบเลยนะครับผม พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำปุ่ม multifunction ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ อันนี้เป็น Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งนะพี่นะ ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ท่านใดที่อยากได้นะฮะคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ ตอบโจทย์เลยนะฮะถัดมาหน้าจอครับ ตรงนี้เป็นจอทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อพวกบลูทูธรับสายในวางสายในพวงมาลัยได้ และที่สำคัญนะฮะมี Navigator ให้ สามารถดูได้นะ สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ อาจจะไม่เสถียรเล็กน้อยเพราะว่ามันใช้งานยากนิดนึง แต่ว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ถัดลงมาแอร์นะฮะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ครับ แยกอุณหภูมิให้แล้วซ้ายขวาสังเกตดูนะ ตัวนี้นะครับ หลายคนเนี่ยจะแบบแย่งกัน ความเย็นความร้อนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าคันนี้ครบเลยนะครับ ครบเลยแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเป็น dual zone มาให้แล้ว พัดลมกดตรงนี้ได้นะครับ หรือจะกดออโต้ตรงนี้ให้มันเป็นออโต้ได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของแล้วก็อยู่เหนือช่องเก็บของตรงปิดเนี่ย มันจะเป็น wireless charger เป็นที่ชาร์จไร้สายนะครับ เป็นที่ชาร์จไร้สาย หัวเกียร์เดี๋ยวหุ้มใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวหุ้มใหม่ให้ มีในเรื่องของ sequential shift เป็นเกียร์ถุงนะ sequential shift เนี่ยก็คือบวกลบเป็น manual mode ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ U เขาเรียกว่า USB AUX อะไรพวกนี้นะครับผมครบเลยนะฮะ มีที่วางแก้วให้ถึง 2 ช่องนะครับ มีที่วางแก้ว 2 ช่อง มีเปิดแอร์ในเบาะได้นะ เย็นเลยนะครับ เย็นๆเลย มีแอร์ในเบาะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มี Eco Mode Normal Mode ครับ Sport Mode EV Mode แล้วก็เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าครบเซตนะครับ บอกเลยว่าครบเซตจริงๆ ambient light ครับ ตรงนี้ก็มีให้ครบแล้วนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บของสำเนาคู่มืออยู่ครบนะฮะ เบาะหนังเต่งๆ ตึงๆนะฮะ มีแอร์ในเบาะด้วยเย็นๆเลยนะครับ เสา A ด้วยความเป็นสีเบจครับ มีในเรื่องของอารมณ์ luxury เข้ามานะฮะ แล้วก็ได้ในเรื่องของ Airbag ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ รอบคันแน่นอน คันนี้ความปลอดภัยขั้นสูงของทางโตโยต้าเขามีให้ครบนะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ คันนี้ก็มีมาให้นะครับ ม่านบังแดดครับ มีไฟส่องสว่างพร้อมกับกระจก ไฟส่องสว่างจะอยู่ตรงนี้เวลาเปิดนะฮะ มีสองฝั่งเลยนะครับ มีสองฝั่ง แล้วก็ตรงนี้มีสลูปนะฮะ มีสลูปนี่ ปิดง่ายๆแบบนี้ เปิดง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าจะเปิดสลูปก็สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเปิดหรือจะยกก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมลองดูให้นะฮะ ถ้ายกขึ้นเฉยๆนะครับ ยกขึ้นก็ใช้อันนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะลองยก นี่ยกท้ายขึ้นแบบนี้นะครับ มันทำได้เหมือนกันนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ รถสวยมากและได้เป็นตัวท็อปแบบนี้ครับ ใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มค่า คุ้มราคาจริงๆนะฮะ สนใจคันนี้นะฮะ โทรหาผมครับ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะ ด้านหลังครับมีแอร์ตอนหลังให้แบบนี้นะฮะ สภาพเดิมทั้งคันนะครับ ที่สำคัญมีจอทัชสกรีนที่อยู่ด้านหลังสามารถปรับเอนเบาะได้ ปรับอุณหภูมิความเย็นได้นะครับ เป็นความเย็นด้านหลังเนี่ยอุณหภูมิต่างหากนะ อุณหภูมิจะไม่รวมจากด้านหน้า ซึ่งบางรุ่นนะครับ ถ้าเป็นตัวรองท็อปนะฮะ มันจะเป็นอุณหภูมิข้างหน้าบวกกันละหาร2นะฮะ แต่คันนี้ครบเลยนะครับ มีจอทัชสกรีนตรงกลางให้ นี่คือรถผู้สไตล์ผู้บริหาร D segment ที่น่าใช้ที่สุดแล้วนะครับ ในบริษัทเพชรยนต์สนใจนะครับ เข้ามารับชมได้นะฮะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ของเรานะฮะสาขาเปิดใหม่ พี่ได้ดูรถแบบจุใจแน่นอน Camry Altis มีเยอะมากเห็นไหมฮะนี่คือบรรยากาศนะครับ Camry จอดอยู่ด้านหน้ามีเยอะจริงนะครับ ใครสนใจติดต่อหาผมโทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 คันนี้ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2020 919,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 14,800 บาท พี่ได้คันนี้ไปใช้งานสนใจรีบทักมาครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากัน คันนี้เป็นตัวโช้คอัพฝากระโปรงหน้าให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็ดึงขึ้นง่าย ๆเลยนะครับ ตัวโช้คครับขึ้นสุดลงสุดนะฮะแล้วก็หัวน็อตทุกจุด ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับ เคมีภัณฑ์ต่างๆ ไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะฮะหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ เบ้าชงเบ้าโช้คสังเกตดูนะครับ ไม่มีร่องรอยนะ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมทั้งคันนะฮะตัวนี้นะครับ ซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ แบตเตอรี่นะฮะมันจะอยู่ด้านหลังนะสำหรับ Camry ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไฮบริด มอเตอร์ไฮบริดแล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดจะตรงอยู่ตรงผู้โดยสารด้านหลังนะครับ <coughs> ขออภัยนะฮะสวยมากนะครับแล้วก็ผมมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะฮะใครอยากได้รถไปใช้งานสักคันรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ มาดูจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับนะฮะไทยโคยโตครับโลโก้ชัดเจนคานบนหม้อน้ำนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวแล้วก็นี่เห็นไหม ป้ายคำเตือนอยู่ครบเลยนะครับไฟแท้เดิมโรงงานไทยโคยโตโลโก้ชัดเจนนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้บอกเลยว่าฝากระโปรงหน้าก็เดิมนะครับมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับมาดูโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างภายในคันนี้เป็นโครงสร้าง GNGA มาให้แล้วนะครับคุณดูก่อนนะครับผมจะแกะให้ดูเลยนะครับเม็ดดงเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับประกบกัน3แผ่น1 2 3ยืนยันได้ว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะฮะนี่ป้ายคำเตือนลมยางหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยนะครับด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับนี่ เปิดให้ดูเลยนะเปิดให้ดูนะครับมันจะมีครีบ robot นะฮะจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีเพราะว่าตัว robot จะเอาตัวถังเนี่ยไปชุบกับสีนะครับตัวถังก็จะถูกคีบตรงจุดที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้ด้านหลังครับกว้างมากเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับเก็บสัมภาระได้เยอะกว้างๆแบบนี้นะฮะมีในเรื่องของยางอะไหล่ที่อยู่ด้านหลังให้แล้วนะครับที่อยู่ข้างใต้นะฮะนี่ แม่แรงคู่มืออยู่ครบตรงนี้จะเป็นที่เก็บเขาเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับเก็บแบตเตอรี่ที่ใช้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับไฟแท้เดิมโรงงานนะฮะไฟท้ายไทยโคยโตครับไฟหน้าไทยโคยโตไฟท้ายก็เป็นไทยโคยโตเหมือนกันโลโก้ชัดเจนนะฮะ แล้วก็ด้านข้างนะฮะจะให้ดูในเรื่องของครีบ robot เปิดให้ดูนะครับตัวนี้ก็มีครบนะครับครีบ robot นะฮะจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับตัวนี้จะเป็นที่ล็อกเด็กครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะฮะ สวยมากเลย ใครสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะ แผ่นเพจผมเช็คดูแล้วนะครับตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะฮะแล้วก็สปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับนี่ เห็นไหมเรียงกันเป็นตับแบบนี้ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อหาผมนะฮะ หัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอย นะครับเหลี่ยมสันนะฮะ สวยมากนะครับคันนี้สรุปเลยนะฮะเป็น Toyota Camry ตัวท็อปสุด 2.5 Hybrid Premium ที่น่าใช้มากๆเลยนะครับได้เป็นตัวปี 2020 เลขไมล์ 110,000 กิโลนะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 14,800 บาทพี่ได้คันนี้ไปใช้งานและที่สำคัญซื้อรถกับผม ผมมีตรวจเช็คศูนย์บริการไทยพัฒน์ให้นะครับ เป็นตรวจเช็คช่วงล่างนะฮะใครสนใจเข้ามาดูรถนะครับ เข้ามาดูเลยนะฮะรับรองว่าชอบแน่นอนนะครับ คันนี้ผมคัดให้แล้วนะฮะสนใจก็รีบติดต่อกันมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่ไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ